สวัสดีครับ ช่างทศบุรีรัมย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่
ครับในช่วงลำดับต่อไปตั้งจิตตั้งใจกราบลาพระรัตนตรัยพร้อมกันครับ
พิธีฌาปนกิจของ คุณพ่อทองดำเทียนทองนะครับซึ่ง
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
ท่านได้ล่วงลับดับขันไป ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสอง
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ได้ตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่วัดอัมพาราม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ตำบลตะเพ็ก อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นพิธี
ธัมมังนัมสสา มิ
ฌาปนกิจศพนะครับ ครับที่คือวงปี่พาทย์ ของน้องๆจากโรงเรียนนางรองนะครับอำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งก็ได้มาบรรเลงนะครับ บรรเลงในพิธีฌาปนกิจศพของคุณ พ่อทองดำเทียนทองนะครับ ครับนี่คือภาพบรรยากาศของ บรรดาญาติสนิทมิตรสหายตลอดจน แขกผู้มีเกียรตินะครับที่มา ร่วมงานในครั้งนี้นะครับ ซึ่ง ก็มีแขกผู้มีเกียรติ มากหน้าหลายตานะครับ ก็ได้มาร่วมงานในครั้งนี้นะครับ เพราะว่า คุณลุงทองดำเอง ท่านก็เป็น ผู้มีจิตใจอบอ้อมอารีอีกท่านหนึ่งนะครับ จึงมี มิตรสหายเยอะนะครับ จึงมีมิตรสหายเยอะ นะครับ
นะครับขอ นะครับในช่วงนี้นะครับเมื่อพร้อมเพรียงแล้วนะครับสำหรับตัวแทนนะครับผู้ที่เป็นตัวแทนนะครับให้ถือให้ท่านได้ถือในส่วนของผ้าบังสุกุลนะครับสำหรับผู้ที่ไม่ได้ถือในส่วนของผ้าบังสุกุลนะครับขอให้ทุกท่านได้ประนมมือขึ้นนะครับตั้งจิตอธิษฐานกล่าวคำถวายผ้าบังสุกุลเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับคุณพ่อดำเทียนทองนะครับโดยพร้อมเพรียงกันครับ ครับในช่วงนี้เมื่อพร้อมเพรียงแล้วตั้งจิตตั้งใจกล่าวคำอธิษฐานผ้าพร้อมกัน นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา
วัดอัมพาราม วัดเจริญนิมิตร วัดประชานิมิตร สำนักสงฆ์เขาลอย โรงเรียนนางรอง โรงเรียนบ้านใหญ่ ธรรมโรงเรียนวัดอัมพารามเทิงอนุสรณ์โรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติชุดบริการประชาชนตำบลตาเป๊ก กองทุนกลางพัฒนาหมู่บ้านบ้านดอนหนองแหนหมู่สองและกองกองทุนกลางพัฒนาหมู่บ้านบ้านหนองม่วงหมู่สี่นะคะหลังจากที่มอบทุนสาธารณประโยชน์นะคะก็จะได้นำเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่การประกอบพิธีทอดผ้าบังสุกุลซึ่งในวันนี้นะคะทางคณะเจ้าภาพก็จะเริ่มที่ทอดผ้าไตรประถมบังสุกุลหนึ่งไตรทอดผ้าบังสุกุลทั้งหมดหกชุดนะคะชุดละสี่ท่านทอดผ้าไตรรองบังสุกุลทั้งหมดสี่ชุดแล้วก็จะได้นำเรียนท่านผู้มีเกียรตินะคะเรียนเชิญท่านประธานประกอบพิธีฌาปนกิจ สำหรับการประกอบพิธีฌาปนกิจในวันนี้นะคะเรียนแจ้งให้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้รับทราบนะคะ ท่านผู้มีเกียรตินะคะจะได้วางดอกไม้จันทร์เพื่อเป็นการเคารพศพให้กับคุณพ่อดำเทียนทองในวาระสุดท้ายเราจะประกอบพิธีหน้าเมรุนะคะโดยจะแบ่งเป็นหญิงกับชายหญิงซ้ายชายขวาเพื่อที่จะได้ให้ คณะเจ้าภาพนะคะได้ บ้านขอบคุณแล้วก็มอบของที่ระลึกนะคะ หนึ่ง วัดอัมพารามขอเรียนเชิญตัวแทนรับมอบค่ะ สอง วัดเจริญนิมิตร ขอเรียนเชิญตัวแทนรับมอบค่ะ ลำดับที่สามค่ะ วัดประชานิมิตร ขอเรียนเชิญตัวแทนรับมอบค่ะ สี่ สำนักสงฆ์เขาลอย ขอเรียนเชิญตัวแทนรับมอบค่ะ ห้า โรงเรียนนางรอง ขอเรียนเชิญตัวแทนรับมอบค่ะ หก โรงเรียนบ้านยายคำ ขอเรียนเชิญตัวแทนรับมอบค่ะ เจ็ด โรงเรียนวัดอัมพารามเทิงอนุสรณ์ ขอเรียนเชิญตัวแทนรับมอบค่ะ แปด โรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติ ขอเรียนเชิญตัวแทนรับมอบค่ะ เก้า ชุดบริการประชาชนตำบลตาเป๊ก ขอเรียนเชิญตัวแทนรับมอบค่ะ สิบ กองทุนกลางพัฒนาหมู่บ้านบ้านดอนหนองแหนหมู่ที่สอง ขอเรียนเชิญตัวแทนรับมอบค่ะ และสิบเอ็ด กองทุนกลางพัฒนาหมู่บ้านบ้านหนองม่วงหมู่สี่ ขอเรียนเชิญตัวแทนรับมอบค่ะ ขอเรียนเชิญตัวแทนบ้านหนองม่วงค่ะ วัดแล้วก็องค์กรหน่วยงานต่างๆนะคะก็ขอขอบพระคุณคณะเจ้าภาพนะคะที่ได้มอบทุกคนเนื่องจากมีข้อจำกัดในเรื่องของเวลา เจ้าภาพได้รับเกียรติจากท่านผู้มีเกียรตินะคะเป็นตัวแทนในการขึ้นทอดผ้าบังสุกุลตามลำดับดังนี้ค่ะ ทอดผ้าไตรประถมบังสุกุล ได้รับเกียรติจากท่านดรมานัสเวียงวิเศษผู้อำนวยการโรงเรียนนางรองขอเรียนเชิญค่ะ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าท่านพระครูประชานุกูลกิจเจ้าคณะตำบลตาเป๊กเจ้าอาวาสวัดประชานิมิตรเป็นองค์พิจารณาผ้าไตรประถมบังสุกุล กราบนิมนต์เจ้าค่ะ ทอดผ้าบังสุกุลชุดที่หนึ่ง กราบขอบพระคุณทุกท่านเชิญนั่งค่ะ ในลำดับต่อไปนะคะเพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลอันยิ่งใหญ่ ในวาระสุดท้ายของคุณพ่อดำเทียนทอง บิดาผู้เป็นบุพการีชนบุคคลผู้มีพระคุณยิ่งของครอบครัวเทียนทอง เจ้าภาพได้รับเกียรติจากท่านพันตำรวจเอกมานิตสร้อยจิต ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสวายจัง เจ้าภาพได้รับเมตตาจากพระคุณเจ้าท่านพระครูถาวรธรรมนิมิตเจ้าคณะตำบลถาวรเขตสองเจ้าอาวาสวัดเจริญนิมิตท่านเมตตาเป็นองค์ประธานสงฆ์ กราบนิมนต์เป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล วางดอกไม้จันทน์และชักธงบาทกราบนิมนต์เจ้าค่ะ หลังจากที่ท่านประธานประกอบพิธีฌาปนกิจเป็นที่เรียบร้อยนะคะกราบนิมนต์ พระสังฆาธิการพระเถรานุเถระพระคุณเจ้าสามเณรบวชหน้าไฟนะคะวางดอกไม้จันทน์ลงในธรรมสังเวชนะคะบนฌาปนสถาน สำหรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะก็หลังจากที่พระคุณเจ้าได้วางดอกไม้จันทน์เป็นที่เรียบร้อยนะคะเรียนเชิญทุกท่านวางดอกไม้จันทน์ด้านหน้าฌาปนสถานนะคะเป็น แถวเนาะชายหญิงด้านซ้ายชายด้านขวานะคะเป็นเวียนซ้ายเวียนขวา